بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะเรากำลังเดินทางเข้าสู่เดือนที่เรารอคอยนั่นก็คือเดือนรอมฎอนค่ะเดือนรอมฎอนก่อนจะเข้าสู่รอมฎอนเราประกอบไปด้วย3เดือนนั่นก็คือเดือนรอญับต่อมาด้วยเดือนชาบานซึ่งเรากำลังอยู่ในเดือนชาบานณตอนนี้และอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะเป็นเดือนรอมฎอนค่ะดังนั้นมีการกล่าวของบรรดานักปราชญ์ทั้งหลายไว้ว่าเดือนรอญับเป็นเดือนแห่งการเพาะปลูกนะคะเดือนชาบานเป็นเดือนแห่งการรดน้ำและเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตใครถ้ายังไม่ได้เริ่มนะคะขอให้เริ่มลงมือนะตั้งแต่วันนี้ถึงแม้ว่าต้นไม้แห่งความดีงามของเราเราจะปลูกช้ากว่าคนอื่นแต่อย่างน้อยมันก็ยังได้ลงมือปลูกอาจจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตลูกเล็กกว่าคนอื่นเขาแต่เราก็ยังได้เก็บค่ะอินชาอัลลอฮ์ หะดีษบทนี้พูดถึงจรรยามารยาทของผู้ที่เป็นนบีค่ะซึ่งนบีบอกไว้3ประการดังต่อไปนี้ค่ะอันอบีดัรดารอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละซะลาซุนมินอัคลากินนุบูวะติตะจีลุลอิฟตาริวะตะคีรุสซุฮูริวะวะดอุลยามีนิอะลัชชิมาลิฟิศศอลาติซอฮีฮ์อัลญามิอ์นะคะรายงานจากท่านอบีดัรดารอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า3ประการจากสิ่งที่เป็นจรรยามารยาทของผู้ที่เป็นนบี3ประการจากจรรยามารยาทของผู้ที่เป็นนบี 1. ตะจีลุลอิฟตอริละศีลอดอย่างรีบเร่งนั่นหมายความว่าเมื่อได้เวลาอาซานปุ๊บท่านจะรับประทานอาหารละศีลอดทันที 2. ตะคีรุสซุฮูริล่าช้าในการรับประทานอาหารซะโฮรหมายถึงให้เวลาอาหารซะโฮรนั้นใกล้เคียงกับเวลาละหมาดซุบฮีเพื่อให้ร่างกายได้ทำงานอย่างเต็มที่และ3วะวะดออุลยามีนีอะลัชชิมาลิฟิศศอลาติคือการวางมือขวาของท่านบนมือซ้ายของท่านในการละหมาดนั่นหมายถึงเวลาละหมาดท่านจะเกาะอกขวาทับซ้ายแบบนี้นะคะแล้วให้ข้อมือกับข้อมือชนกันแบบนี้ค่ะ3ประการที่เราพูดถึงในวันนี้จากหะดีษท่านรอซูลนะคะก็คือรีบเร่งในการละศีลอดอาหารในการละศีลอดคำแรกควรจะเป็นอินทผลัมดีที่สุดควรเป็นอินทผลัมสดหากไม่มีก็เป็นอินทผลัมแห้งหากว่าไม่มีจริงๆก็ให้รับประทานน้ำเปล่านะคะและเมื่อรับประทานอาหาร ละศีลอดก็มีดุอาให้กล่าวว่าซะฮะบัซซอมะอูวับตัลละติลอุรูกูวะซะบะตัลอัจรุอินชาอัลลอฮ์นะคะเส้นเลือดได้ชุ่มฉ่ำแล้ว ความกระหายได้มาลายหายไปเส้นเลือดได้ชุ่มฉ่ำแล้วและขอให้การงานเป็นที่ถูกตอบรับหรือได้ผลบุญ อันที่2ค่ะนั่นก็คือการล่าช้าในการรับประทานอาหารซะโฮรค่ะก็คือเป็นเรื่องของการกะระยะเวลาค่ะเดี๋ยวหะดีษบทต่อไปจะมีบอกว่าระยะเวลาตั้งแต่อาหารซะโฮรจนถึงอาซานซุบฮีนั้นควรจะมีระยะเท่าไหร่ในปฏิทินของบางบ้านจะมีคำว่าอิมซากคำว่าอิมซากนั่นก็คือช่วงเวลาให้เราหยุดทานอาหารซะโฮรแล้วเพราะเตรียมที่จะละหมาดซุบฮีค่ะหากว่าเป็นช่วงอิมซากแล้วเรายังทานอยู่เป็นเหตุจำเป็นก็ว่ากันไปค่ะแต่ว่าถ้าเราระเหยหรือว่าปล่อยให้มันเป็นระยะเวลายาวนานเกินไปหรือบางคนกระทั่งอาซานซุบฮีแล้วก็ยังทานอยู่อันนี้ไม่เหมาะสมนะคะและถือว่าการถือศีลอดของเขาจะกลายเป็นการถือศีลอดที่ใช้ไม่ได้เพราะว่ากลายเป็นเขารับประทานอาหารเมื่อเข้าเวลาแล้วนั่นเองค่ะประการที่3คือการวางมือ ขวาทับมือซ้ายในการละหมาดค่ะถ้าเราซูนเวลาละหมาดเนี่ยจะใช้มือขวาของท่านทับมือซ้ายเป็นแนวทางไว้ให้เราปฏิบัติหากว่าเราใช้มือซ้ายทับมือขวานั้นก็ผิดจากจรรยามารยาทที่ท่านรอซูลทำไว้ค่ะ3ประการนี้เกี่ยวข้องกับรอมฎอนถึง2ประการนั่นก็คือการละศีลอดให้รวดเร็วการล่าช้าในการทานอาหารซะโฮรค่ะกำลังจะถึงเดือนรอมฎอนเดือนที่เรารอคอยในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ทรงประทานนะคะสุขภาพที่แข็งแรงให้กับพวกเราทุกคนได้ทำอามัลอิบาดะห์อย่างเต็มที่เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้ที่ถูกตอบรับในการถือศีลอดของเราค่ะอีกรอบค่ะ3ประการจากจรรยามารยาทของผู้ที่เป็นนบี รีบเร่งในการรับประทานอาหารละศีลอดล่าช้าในการทานอาหารซะโฮรและวางมือขวาทับมือซ้ายในการละหมาดค่ะฝากบทเรียนด้วยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์